สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Paphatsara Kahan รหัสนักศึกษา หก เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ค่ะ บทเพลงที่นำมาในวันนี้ก็คือเพลง Born to Die ของ Lana Del Rey ค่ะ Lana Del Rey หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Elizabeth Willis Grant ค่ะ ที่ออกมาในปี สองพันสิบเอ็ด เป็นแนวเพลง Alternative นอกจากนี้ยังมีสไตล์ที่มีอารมณ์เศร้าและรำพึง ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของผลงานของ Lana Del Rey ค่ะ เพลงนี้สื่อถึงความรักและชีวิตที่เปราะบาง รวมถึงการยอมรับความจริงที่ว่าทุกคนเกิดมาเพื่อที่จะตาย เพลงนี้เน้นถึงการเผชิญกับความจริงของชีวิต และความสัมพันธ์ที่มีทั้งความสุขและความเจ็บปวด โดย Lana Del Rey ถ่ายทอดความรู้สึกของการอยู่ในความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักและความทุกข์ไปพร้อมกันค่ะ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วทั้งความรักและชีวิตก็ล้วนเป็นสิ่งที่ชั่วคราว นอกจากนี้เพลงนี้ยังสะท้อนถึงความเศร้าและความหม่นหมองที่แฝงอยู่ในความรักและความสัมพันธ์ที่อาจไม่ยั่งยืน แต่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งและความทรงจำที่มีค่าค่ะ ขอบคุณค่ะ